ก่อนที่ประเทศไทยจะมี 77 จังหวัด มีเมืองหลวงเป็นกรุงเทพมหานคร และอยู่ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์อย่างทุกวันนี้ ดินแดนรูปขวานเคยมีอาณาจักรเก่าแก่ปกครองมาแล้วมากมาย หลายยุคหลายสมัย ทั้งรัฐอิสระปกครองดินแดนบางส่วนของประเทศไทยในปัจจุบัน หรือเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ Abdulthaitube ขอชวนเพื่อนๆมาทบทวนวิชาประวัติศาสตร์กับ 11 อาณาจักรโบราณบนแผ่นดินไทย โดยจะขอไล่เรียงกันไปตามรายภาคนะครับ 1. อาณาจักรโยนกเชียงแสน อาณาจักรเก่าแก่ที่สุดในภาคเหนือของประเทศไทย เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 19 มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ในปัจจุบันก่อร่างสร้างอาณาจักรโดยพระเจ้าสิงหานวัตรที่อพยพผู้คนลงมาจากมณฑลยูนนานทางตอนใต้ของประเทศจีน และมีพญานาคมาช่วยสร้างเมืองบริเวณลุ่มแม่น้ำกกและแม่น้ำโขง จึงเรียกชื่อว่าเวียงโยนกนาคพันธ์ มีกษัตริย์ปกครองต่อเนื่องยาวนานกว่า 45 พระองค์ โยนกเชียงแสนถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมในเวลาต่อมา ก่อนที่จะกอบกู้เอกราชกลับมาได้ สร้างเมืองใหม่ที่เวียงไชยปราการ แต่สุดท้ายเมืองยุบตัวกลายเป็นหนองน้ำโดยมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าเกิดจากการที่ชาวบ้านจับปลาไหลเผือกได้ และนำไปถวายกษัตริย์ที่โปรดให้ทำเป็นอาหารแบ่งปันกันทั่วทั้งเมือง จึงได้เกิดอาเพศขึ้นจนถึงขั้นบ้านเมืองล่มสลาย 2. อาณาจักรหริภุญชัย มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดลำพูน เป็นอาณาจักรสำคัญในภาคเหนือที่มีอายุกว่า 600 ปี มีกษัตริย์ปกครองรวม 29 พระองค์รุ่งเรืองอยู่ในห้วงเวลาใกล้เคียงกับโยนกเชียงแสน ก่อตั้งขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 13 โดยฤาษีวาสุเทพ แต่ผู้ที่ทำให้อาณาจักรเป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือ พระนางจามเทวี ซึ่งเป็นพระธิดาของกษัตริย์ขอมจากเมืองละโว พระนางได้ก่อสร้างบ้านเมือง ทำนุบำรุงศาสนาและศิลปะวัฒนธรรม ทั้งที่หริภุญชัยและเขลางค์นครลำปางโดยสิ่งที่ยังคงหลงเหลือความยิ่งใหญ่มาจวบจนถึงปัจจุบัน คือพระธาตุหริภุญชัย โบราณสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง 3. อาณาจักรล้านนา พญามังรายกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งในอาณาจักรภาคเหนือได้รวบรวมอาณาจักรใหญ่น้อยในภาคเหนือเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งรวมถึงโยนกเชียงแสน หริภุญชัย เขลางค์นครลำปางก่อตั้งอาณาจักรล้านนาในราวพุทธศักราช 1839 มีศูนย์กลางอยู่ที่นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ โดยพญามังราย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งอาณาจักรสุโขทัย และพ่อขุนงามเมืองแห่งเมืองพะเยา เป็นพระสหายร่วมน้ำสาบาน ปฏิญาณว่าทั้งสามเมืองจะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ไม่รุกรานกัน อาณาจักรล้านนารุ่งเรืองในพื้นที่ภาคเหนืออย่างยาวนาน ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 25 มีศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ มีภาษาเป็นของตัวเอง เจริญรุ่งเรืองอย่างยาวนาน ก่อนจะตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า และกรุงศรีอยุธยาในเวลาต่อมา ซึ่งล้านนายังคงสถานะเป็นเมืองประเทศราชมาโดยตลอด จวบจนกระทั่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้จัดระบบการปกครองเสียใหม่ ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรล้านนา 4. อาณาจักรโคตรบูรณ์ ตั้งอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณภาคอีสานตอนเหนือของไทยต่อเนื่องไปยังสปป.ลาว มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครพนมและมรุกขนครหรือท่าแขกของสปป.ลาวในปัจจุบัน เป็นอาณาจักรที่ดำรงอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 15 สิ่งก่อสร้างสำคัญที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของอาณาจักรคือพระธาตุพนม เจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีรูปแบบศิลปะวัฒนธรรมเฉพาะตัว ภายในบรรจุพระอุรังคธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุส่วนของหน้าอกของพระพุทธเจ้า และมีตำนานเก่าแก่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันกับพุทธศาสนาที่เล่าสืบต่อกันมา 5. อาณาจักรอิศานปุระ อาณาเขตอยู่ในภาคอีสานตอนล่างของไทยในปัจจุบัน คือจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน เจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับอาณาจักรโคตรบูรณ์ทางภาคอีสานตอนบน อาณาจักรอิศานปุระมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อาณาจักรเจนละ หรืออาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดกัมปงธมในประเทศกัมพูชา มีความก้าวหน้าทางศิลปะวิทยาการในด้านต่างๆ ดังจะเห็นได้จากปราสาทหินและพระปรางจำนวนมากในเมืองต่างๆ รวมถึงปราสาทพนมรุ้งและปราสาทหินพิมายในประเทศไทย 4. อาณาจักรฟูนัน อาณาจักรโบราณในช่วงพุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 10 ชุมชนยุคแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล กินพื้นที่ตั้งแต่ภาคกลางของไทย ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และบางส่วนของภาคอีสาน ไปจนถึงตอนล่างของลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งรวมถึงประเทศกัมพูชาและเวียดนาม เนื่องจากเป็นอาณาจักรเก่าแก่ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จึงยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นัก มีเพียงบันทึกของนักประวัติศาสตร์จีนถึงการค้าขายกับดินแดนในแถบนี้ที่มีชื่อว่าฝูหนาน มีข้อมูลเรื่องการอาศัยอยู่รวมกันของผู้คน ทำการเกษตร มีระบบชลประทาน และมีการใช้เหรียญที่ทำจากโลหะเป็นสื่อกลาง อย่างไรก็ตามการถือกำเนิดของอาณาจักรอิศานปุระของขอมทำให้อาณาจักรฟูนันล่มสลายลงในที่สุด 7. อาณาจักรทวาราวดี อาณาจักรเก่าแก่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครปฐมในปัจจุบันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันชัดเจนถึงความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทั้งองค์พระปฐมเจดีย์ตลอดจนพระพุทธรูปศิลาขนาดใหญ่นั่งห้อยพระบาทปางปฐมเทศนาและโบราณวัตถุอีกหลายชิ้นที่พบในวัดพระเมรุอาณาจักรทวาราวดีเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 มีการใช้ตัวอักษรในการจดบันทึกและมีหลักฐานของพระชาวจีนเรียกดินแดนแถบนี้ว่าโถโลโปตี 8. อาณาจักรละโว้ เป็นศูนย์กลางชุมชนและเศรษฐกิจที่สำคัญในห้วงเวลาคาบเกี่ยวกับอาณาจักรทวาราวดีคือในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 มีแม่น้ำสำคัญ3สายไหลผ่านคือเจ้าพระยาป่าสักและลพบุรีเป็นทำเลที่เหมาะสมทั้งสำหรับทำการเกษตรและติดต่อค้าขาย พระปรางสามยอดที่อยู่ใจกลางเมืองลพบุรีในปัจจุบันเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงอิทธิพลขอมในอาณาจักรนี้แม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่จะเป็นชาวมอญและนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักก็ตาม 9. อาณาจักรตามพรลิง ชุมชนชายฝั่งทะเลภาคใต้ของประเทศไทยเป็นเมืองท่าค้าขายกับชาวจีนและอินเดียศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 ศาสนสถานที่สำคัญของอาณาจักรนี้คือพระบรมธาตุเจดีย์แห่งวัดมหาธาตุสัญลักษณ์ของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จากศรีลังกาเข้ามาในประเทศไทยเป็นที่แรกก่อนจะแพร่หลายไปยังอาณาจักรอื่นๆต่อไป 10. อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรที่กินพื้นที่ตั้งแต่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือภาคใต้ของประเทศไทยทั้งหมดครอบคลุมแหลมมาลายูไปจนถึงเกาะชวาในอินโดนีเซียมีศูนย์กลางที่เมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียรุ่งเรืองอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 19 หลักฐานสำคัญที่พบในประเทศไทยก็คือพระบรมธาตุไชยาและเทวรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรครึ่งท่อนบนอันงดงาม ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร นอกจากนี้ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยยังมีอาณาจักรลังกาสุกะบริเวณอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีของไทยซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 14 ก่อนที่จะถูกอาณาจักรศรีวิชัยเข้าครอบครอง